ด้วยความรัก อยู่กัน
Living with love.
โอเคจ้ะ Start your day with love, spend your day with love, and end your day with love อันนี้เป็นนี่ไงปี19
Yes.
Yeah.
อ๋อ deaf อาจารย์ไม่ใช่ใบ้หูหนวกเนาะ
Deaf เอ้ย ก็หนวกด้วย พอคนหูหนวกเขาจะพูดไม่ได้เว้ย
เอ้า อันนี้ อ๋อ โอเค sorry นึกว่าได้ยิน
Deaf.
อ๋อ deaf deaf deaf
Deaf, when they can't hear anything, they can't say anything too because
because they deaf can speak. Okay. Deaf, deaf.
no any voice. แล้วก็นอกนั้นก็ โอ้โห ไม่รู้จะพระทองคำอายุ100กว่าปี หนัก10กว่ากิโลเป็นทองคำแท้จ้ะเรียกว่าพระคำตันคือทองคำแล้วก็ตันด้วยจ้ะอยู่ข้างในพระคำตัน
10กว่ากิโล 10 กว่ากิโลอายุ100 กว่าปี Wow, they also the golden Buddha image which over 10 kilo weight and age were over
จากอายุ 100 กว่าปีตรงนี้ จ้ะ ไทยก็เมื่อกี้บอกว่าแหวนแต่งงานเนี่ย40กว่าวง ซึ่งสามีเสียชีวิตภรรยาก็เลยเอามาถวายทำบุญให้สามี ส่วนของผู้ชายที่ภรรยาเสียชีวิตก็มีมาถวายบ้าง แต่ว่าไม่ถึง10วง นอกนั้นเอาไปให้ผู้หญิงคนใหม่
He said for the wedding ring, for the husband who passed away and the wife brought in to replace here is over 40 rings, but for
เรื่อง จริง
ของอภัสราใช่ไหมครับ
the husband,
ไม่ใช่ของกบประภัสรามิสไทย
for the wife that passed away and the husband brought in the wedding ring
แลนด์เวิลด์กบประภัสรา
นี่แหละอ๋อ นี่ คือ Miss Thailand World
because he just
ใช่ครับ
Usually we don't open this place. เราไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวไอ้ tourist come. We close. Some people come 20 times, 30 times, 40 times, they don't know about this place. ที่นี่ไม่ได้เปิดให้คนขึ้นยกเว้นนางฟ้าเทวดากลุ่มนี้เข้าใจไหม
He said, oh,
อธิบายแปล translate.
he said, this room normally closed, not opening to public, only with angel or only angel like us only.
You be angel in this time.
In this time 40
ได้จ้ะได้ได้ชื่อโยมเด่น
time.
ยมเด่นเป็น Delivery เลยปะ
เอาพระอะไรมาถวายเดี๋ยว
อันนี้เป็น
จริงๆแล้วบอกนะถ้าใครมีของที่ระลึกที่จะเก็บห้อยคอไว้เก็บไว้เถอะถ้าจะวางนะแบงค์พันเนี่ยไม่ว่าเลยเขาจะไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ระฆัง วางด้วย
พอพวกนี้วางปั๊บนี่เราจะไม่แตะต้องเลยจากพวกของที่วาง
วางด้วย
เดี๋ยวถ่ายไว้นิดนึงเราจะได้บอกถูกบอกเจ้าวาดว่าอะไรที่โยมเอามาแต่ละองค์ พร้อมยัง
เอาพระ
พร้อมแล้วนะ3
พร้อมครับ
ดูหน้าด้วย
2 อ่ะ
อันนี้เป็นสมเด็จวัดระฆังอันนี้ซุ้มกอ อันนี้ พระจุฬาทุ่งเศรษฐีของกำแพงเพชร
ท่านผู้ชมครับ ที่นี่
จ้ะ
วัดป่าสังแก้วครับ
ราคาไม่รู้ประมาณเท่าไหร่
ไม่รู้ครับ อันนี้เป็น
จ้ะ
สมเด็จรุ่นไหนอะพี่
ของลับ
อนุโมทนาบุญจ้ะ
ไม่ทราบ
จ้ะ
ไม่ทราบ
คือห้องนี้ที่ไม่เปิดเพราะว่าบางคนมาอย่างเงี้ยส่วนมากจะมีจิตศรัทธามาถึงปั๊บถอดถวายแต่ว่ามีบางคนมาถึงปั๊บจับแล้วจับอีก
สวย
แล้วพออาตมาจ้องหน้าแกบอกว่าขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนก็คืออยากจะเอา